เห็นในความจริง ถอดรหัสมายาแห่งจิตสู่การตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ โลกที่เราสัมผัสและประสบการณ์ส่วนใหญ่นั้นแท้จริงแล้ว คือภาพสะท้อนที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยจิตของเราเอง จิตได้ถักทอผืนผ้าแห่งสังสารวัฏอันเป็นโลกแห่งความทุกข์ภายใน ซึ่งบงการประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตของเรา พลังที่ขับเคลื่อนและถักทอเส้นด้ายเหล่านี้อย่างไม่หยุดยั้งคือ ตัณหา หรือความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้กับภาพลวงของอัตตา บ่อเกิดแห่งความทุกข์ กลไกแห่งตัณหาและอัตตา ตัณหานี้มีหลากหลายรูปแบบ ครอบคลุมตั้งแต่การยึดมั่นอย่างสุดขั้วไปจนถึงความเกลียดชังอย่างสุดขีด มันเกิดจากความรู้สึกไม่สมบูรณ์ลึกๆภายใน ทำให้เกิดความไม่พอใจที่ผลักดันให้เราแสวงหาสิ่งต่างๆ ที่เชื่อว่าจะมอบความสุขให้ได้ เช่นเซ็กส์ ความบันเทิง หรือสถานะทางสังคม สิ่งสำคัญคือต้องแยกแยะระหว่างความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ กับความต้องการพื้นฐานทางธรรมชาติของร่างกาย เมื่อเราหิวเราก็กิน เมื่อเราเหนื่อยเราก็นอน ความต้องการเหล่านี้สามารถได้รับการตอบสนอง แต่ตัณหากลับสร้างตัวมันเองขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คำถามสำคัญคือ ใครกำลังอยาก คำตอบที่ซ่อนอยู่คือ ตัวตนที่เรารู้สึกและยึดถือว่าเป็นเราอย่างสมบูรณ์ ทว่าความจริงแล้ว ความรู้สึกของการมีตัวตนนี้ คือความหลงผิดอันยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งทำหน้าที่เป็นรากฐานของชีวิตที่ไม่ตื่นรู้ จิตสร้างภาพลวงของตัวตนขึ้น แล้วก็พยายามที่จะรักษามันไว้ หรือกำจัดมันทิ้ง จิตสร้างความทุกข์ขึ้น แล้วก็พยายามกำจัดความทุกข์นั้น โดยไม่รู้เลยว่ามันคือสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา อย่างไรก็ตาม ในช่องว่างของการยึดมั่นในตัวตนนั่นเอง ที่ญาณทัศนะอันลึกซึ้งสามารถปรากฏขึ้นได้ นี่คือแวบในความจริง การมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ และได้สัมผัสกับพื้นแห่งสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่อยู่ที่นี่เสมอ และเข้าถึงได้โดยอิสระ มีความคิดที่ว่าเราพร้อมอยู่เสมอที่จะได้เห็นความจริงนี้ ธรรมจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ชี้ทางไว้ว่า อย่ามัววิ่งตามอดีต อย่าคาดการณ์อนาคต ผ่อนคลาย ปล่อยจิตตามที่เป็น แล้วความหลุดพ้นสูงสุดจะเกิดขึ้นเอง นี่คือศิลปะแห่งการพักในสภาวะธรรมชาติของจิต เมื่อเราเพียงแต่ปล่อยวางความทรงจำในอดีต และไม่คาดการณ์อนาคต ความเป็นหนึ่งเดียวจะเปิดเผยตัวมันเองขึ้น เพราะเราไม่ได้ไปขวางกั้นมันไว้ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไหนเพื่อค้นหามัน เพราะความจริงนั้นไม่ได้แยกขาดจากเรา เราเป็นมันอยู่แล้ว จากการได้เห็นเพียงแวบเดียว ไปสู่การอยู่อาศัย พลังแห่งปัญญา ทว่าการได้เห็นเพียงแวบเดียวนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการคลี่คลายของการตื่นรู้ สิ่งสำคัญถัดมาคือการตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือความจริง หากปราศจากการตระหนักรู้ เราอาจมีแวบแห่งความจริงนับพันครั้ง แต่ก็คลาดไปอย่างน่าเสียดาย ประสบการณ์นี้เปรียบเสมือนการเดินผ่านสวนสวยทุกวัน การมีแวบในความจริง กับการที่ชาวสวนเชิญให้เข้าไปข้างในเพื่อดื่มด่ำกับความงามและกลิ่นหอมอย่างเต็มที่ คือการใช้ชีวิตในความจริง การรับรู้นี้ต้องเป็นประสบการณ์ตรง ไม่ใช่ความรู้เชิงหลักการ ซึ่งในทางพุทธศาสนาเรียกว่าปัญญา การหยั่งรู้สูงสุดที่ปราศจากความลังเลสงสัย หลายคนอาจสะสมความรู้ทางจิตวิญญาณไว้เต็มสมอง แต่ไม่เคยเข้าถึงการรู้แจ้งท่าแท้จริงเลย เมื่อปัญญานี้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็บังเกิด ความสุขที่เคยต้องวิ่งไล่แสวงหาจากภายนอก จะกลับกลายเป็นน้ำพุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งความเบิกบาน ความรักและความกรุณาที่ผุดพรายขึ้นมาจากภายใน โลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ต้นไม้และภูเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม แต่สิ่งที่สลายไปคือภาพลวงตาแห่งทวิลักษณ์และความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากมัน เราจะพบความสุขได้ในสิ่งเล็กน้อยที่สุด ประดังเหมือนเราได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่เป็นจักรวาลทั้งใบ
ละครแห่งจิต ศิลปะแห่งการผ่อนคลาย สู่การปลดปล่อย ในละครแห่งการดำรงอยู่ เราทุกคนต่างรับบทบาทในเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยการดิ้นรน ความสุขและความเศร้าโศก เราต่างแสวงหาความสงบสุขและอิสรภาพ แต่บ่อยครั้งกลับพบว่าตนเองติดอยู่ในวงวนของความคิดและความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด ทว่าภูมิปัญญาโบราณได้ชี้ทางสว่าง โดยเปิดเผยว่าทั้งเวที นักแสดง และบทละครนั้น ล้วนถือกำเนิดมาจากสิ่งเดียวกัน นั่นคือ จิต รากเหง้าแห่งการจองจำ เมื่อจิตหลงลืมตนเอง แก่นแท้แห่งปัญหาทั้งมวลไม่ได้มาจากบาปดั้งเดิม ที่ต้องชำระล้าง แต่มาจากสภาวะที่เรียบง่าย ทว่าลึกซึ้ง ที่เรียกว่า อวิชชา หรือความไม่รู้ดั้งเดิม จิตซึ่งโดยธรรมชาติแล้วแผ่ซ่านไปทั่วและไร้ขอบเขต ได้สนุกกับการเล่นแสดงตนในรูปแบบอันหลากหลายไม่สิ้นสุด แต่บางครั้งจิตกลับหลงลืมไปว่า สัพพะสำแดงทั้งปวง เป็นเพียงการเล่นใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ของมันเอง จนหลงเชื่อว่าตนเองนั้นแยกขาดจากสิ่งที่ปรากฏ ความหลงลืมนี้เองที่สร้างความหลงผิดพื้นฐานขึ้นมา เมื่อจิตลืมธรรมชาติที่กว้างขวางของตน มันจะเริ่มหดตัวลง บีบคั้น และตึงเครียด เราจะพบว่าตนเองกำลังว่ายอยู่ในทะเลแห่งความโกรธ ความเกลียดชัง ความเหงา และการแข่งขัน โลกแห่งความทุกข์ หรือสังสารวัฏได้ปรากฏกายขึ้น ไม่ใช่จากที่อื่นใด แต่จากสภาวะจิตที่ตึงเครียดของเราเอง กุญแจสู่ประตูอิสรภาพ ศิลปะแห่งความใส่ใจ หนทางเดียวที่จะปลดเปลื้องโซ่ตรวนที่สร้างขึ้นจากความหลงลืมนี้ คือการฝึกฝนเพื่อตระหนักรู้ในธรรมชาติที่แท้จริงของจิต การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ คือเครื่องมือในการชำระจิตให้บริสุทธิ์จากชั้นของความเคยชินที่ไม่รู้ตัว ในบรรดาสาธนาทั้งหลาย ศิลปะแห่งความใส่ใจ ถือเป็นหนทางที่ตรงไปตรงมา และทรงพลังที่สุด พุทธสอนว่า มีความใส่ใจที่ถูกต้อง และความใส่ใจที่ไม่ถูกต้อง ความใส่ใจที่ไม่ตื่นรู้ คือการหมกมุ่นอยู่กับปัญหา และความคิดวนเวียน ซึ่งเป็นพลังงานที่หล่อเลี้ยงโลกแห่งความทุกข์ให้คงอยู่ต่อไป ในทางกลับกัน ความใส่ใจอย่างตื่นรู้ คือการฝึกที่จะพักในฐานะประจักษ์พยาน แทนที่จะกระโจนเข้าไปเล่นในเกมของจิต เราเรียนรู้ที่จะเฝ้าดูอย่างผ่อนคลาย โดยไม่ตัดสินหรือจับผิด เราอาจเริ่มต้นด้วยการกำหนดความใส่ใจไปยังวัตถุที่เรียบง่าย เช่นลมหายใจที่เข้าออก เสียงที่เกิดขึ้นและดับไป หรือการเคลื่อนไหวของใบไม้ การฝึกฝนเช่นนี้จะช่วยดึงจิตให้ออกจากความวุ่นวายกับปัญหาในจินตนาการ และค่อยๆย้ายศูนย์กลางของเราจากการยึดโยงกับอัตตา ไปสู่การเป็นประจักษ์พยานที่บริสุทธิ์ เมื่อความใส่ใจได้รับการบ่มเพาะด้วยความเพียรและความรัก มันจะค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นกระแสแห่งการตระหนักรู้ที่เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องอาศัยความพยายามอีกต่อไป เป้าหมายสูงสุดของการกำหนดความใส่ใจนั้น ไม่ได้แยกขาดจากการตระหนักรู้ในตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นของทุกสิ่ง พื้นฐานแห่งการดำรงอยู่นี้ คือความว่าง เป็นความจริงที่ไปพ้นขอบเขตของความคิดและคำอธิบายใด ๆ จิตคิดอาจคาดเดาถึงมันได้ แต่ไม่อาจเข้าใจได้อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับผู้ที่ไม่เคยลิ้มรสน้ำทิพย์ ย่อมไม่อาจเข้าใจรสชาติของมันได้จากการอ่านคำพรรณนา ความจริงสุดนี้สามารถสัมผัสได้ผ่านประสบการณ์ตรงเท่านั้น พื้นของสรรพสิ่งนี้ไม่เคยถูกแตะต้องด้วยความหลงลืมและความทุกโศก มันคือดินแดนแห่งความสมบูรณ์ ความงดงาม และความรื่นรมโดยเนื้อแท้ การเรียนรู้ที่จะให้ความใส่ใจต่อพื้นแห่งความบริบูรณ์นี้ ในทุกชั่วขณะ คือการมีประสบการณ์กับปัญญา หรือการเห็นแจ้งความจริงอย่างตรงไปตรงมา ดังที่ธรรมจารย์ชาวทิเบต สังปะการีได้กล่าวไว้ว่า ปีติยุคอันยิ่งใหญ่จะติดตามผู้ที่รู้วิธีผ่อนคลายจิตของตน การปลดปล่อยที่แท้จริง จึงไม่ใช่การแสวงหาสิ่งใดเพิ่มเติม แต่คือศิลปะแห่งการผ่อนคลาย การปล่อยวางความยึดมั่นในละครที่จิตสร้างขึ้น และการหวนกลับสู่สภาวะตื่นรู้อันเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นบ้านที่แท้จริงของเราเสมอมา